สวัสดีครับ เพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอดทัวร์ตามฝันตอนนี้ผมอยู่ที่วัด เขาสมอแคงวัดเขาสมอแคงเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
อันที่ข้างบนนี้ก็ <laughs> เขาสมอแคงเนาะอันนี้เป็นวัดครับที่มีเจดีย์คือเขาสมอแคงอันนี้เป็นวัดเขา
ค่ะ
สมอแคง ส่วนที่เป็นเจดีย์นี้ก็รวบรวม อัฐิเส้นผมกระดูกส่วนเขาใช้คำว่ากระดูกครับ ของพระเกจิดัง ของเมืองไทยหลายๆโลกมารวมไว้ณที่เดียวกันก็ทำเป็นเจดีย์ธาตุก็สาธุ ส่วนที่บอกว่าเจดีย์เอียงอยู่ใต้หินก้อนนั้น ก็คือ ทำเป็นรอยพระบาทเอียงติดกับ เขาก็คือ เป็นอะไรนะเรียกพื้นที่จุดดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเข้ามา ก็คือเขาบอกว่า เป็นรอยพระบาทเอียงเอียงหนึ่งเดียวในโลกก็คงใช่เพราะว่าทำใส่ ก้อนหินด้านข้าง ก็เข้าใจหากลยุทธ์ เรียกศรัทธาเรียกให้คนเข้าวัดมาทำบุญ มาเที่ยวสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มา อำเภอวังทองก็มาเที่ยวได้ครับบ้านเขาสมอแคงจริงๆคือตรงนี้ครับวัดเขาสมอแคง ก็อยู่ด้านหลังของถนนใหญ่ ในที่สุดป้าก็ขึ้นมาถึง สำหรับเพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาก็ดูข้อมูลเผื่อท่านได้เดินทางมา เผื่อท่านได้ไม่ได้มาก็ดู ที่ท่องเที่ยวด้วยกันไปในตัวสำหรับท่านที่มาแล้วก็ อย่าไปเพิ่งใช้คำว่าหยีครับต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำทำคลิปไม่เหมือนกันสวยไม่เหมือนกัน ของผมก็ แนวแบบง่ายๆ ถ่ายได้ยังไงผมก็ลงอย่างนั้นผมคงไม่ไปตัดต่อตกแต่ง สาธุ ก็นี่ก็ <laughs> ความแตกต่างระหว่างวัยรุ่นกับคนมีอายุเลื่อมใสศรัทธา กราบไหว้สาธุอยู่บนเนินศีรษะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทย อันนี้ผมเห็นป้ายที่เขาเขียนบอกว่าพระพุทธบาท เอียง หรือตะแคงหนึ่งเดียวในโลก ก็ทางไป ผมไม่รู้ว่าคงไม่ใช่อยู่บนยอดเขาสมอแคงแต่อยู่ใกล้กันเดี๋ยวผมจะพาตามไปดูว่าอยู่ที่ไหน ไม่ได้อยู่บนเขาในวัดนี้ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูดีดีกว่าเนาะ ก็มาถึงแล้วครับ ตามเส้นทางที่มาดู จะดูว่าพระพุทธบาทเอียงที่บอกว่า หนึ่งเดียวในโลกนี้คือตรงไหนข้างบนก็สวยงามมากดูผมผมจะขึ้นไปหรือไม่ขึ้นไป ก็ ลองเดาใจดู ผมว่าผมขึ้นครับไม่เหลือ ศาลเจ้าพ่อขุนเณร แล้วก็ ถึงที่จอดรถ เราจอดได้ไม่ได้ก็จอดไปแล้ว
พระเขาอยู่ตรงนี้องค์เนี่ย
โอเค เอาข้อมูลจากพี่ก็พอแล้วเนาะหนึ่งเดียวในโลกจริงๆนะ
ถ้าพุทธบาทเอียงเนี่ยมีที่นี่ที่เดียว
ครับผม
เขามาแพงนะครับ
ครับ ขอบคุณพี่ เจอ พี่คนท้องถิ่นเขาให้คำแนะนำมา มาถึงวัด ที่บอกว่ามีพระพุทธบาทเอียงแล้วนะครับ ก็วัดนี้ก็มีประเพณีตักบาตรเทโวมาจันทร์ อันนี้วัดนี้อยู่ที่ บ้านเขาสมอแคงต้นแบบ บ้านเขาสมอแคง ก็ขึ้นไปข้างบนก็ดูมันจะสวยงามอยู่ ก็ น่าจะเป็นที่ท่องเที่ยวที่ เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปข้างบน อันนี้ชื่อวัดพระพุทธบาทเขาสมอแคงนะครับ เดี๋ยวถึงข้างบนผมจะให้ดูอีกทีนึง เพราะว่าคงใช้เวลานานกว่าจะเดินขึ้นถึง ก็ขึ้นมาถึงครึ่งทาง เริ่มหอบแล้วพี่น้อง <laughs> เฮ้ย เฮ้ พระพุทธฉาย พระพุทธบาทจำลอง ต้นแบบ มี พระพุทธบาท สร้างไว้ ก็ประมาณนั้นครับ เหนื่อย ขึ้นต่อ รอยพระ ตะแคงหนึ่งเดียวในโลก อ่า เห็นลิบหลีอยู่ครับ ไกลไกลไกล อืม มันต้องพักเป็นช่วงๆแล้วครับไม่ไหว ก็ใกล้เป้าหมาย เข้ามาทุกที ก็ พระพุทธบาทก็เป็นคนสร้างขึ้น ก็เป็น ลักษณะของ ครับมาแบกความขึ้นหน่อย เหนื่อย ตรงนี้ไม่ใช่เหรอพระพุทธพระบาทเอียง อ้าวเหรอ ลืมขากลับมาไอ้เคาะ เมื่อกี้นี้ผม ผมเห็นละ เขาขึ้นทางไหน อันนี้ผมเห็นพระพุทธบาทเอียง อันนี้ ก็คือมโนเอาว่าคนทำขึ้นเอง เป็นรอยพระพุทธบาทเอียงน่าจะเป็นตัวนี้ วิวข้างล่างก็ สมกับที่ขึ้นมาสวย หายใจลึกๆไม่ต้องอายใคร บริเวณวัดก็กว้าง แต่จุด ไฮไลท์อีกจุดหนึ่ง ที่จะขึ้นไปคือจุดโน้นครับ ใกล้ความจริงแล้ว เฮ้า
ถึงแล้ว ขึ้นตรงไหนอะบันไดตรงเนี้ย
ก็ใกล้ถึงยอด ของจุดที่บอกว่า พระพุทธบาทเอียงแล้วครับ ก็จะเป็นฐานของเจดีย์ ก็ เป็นจุดท่องเที่ยว จุด เช็คอิน ทำบุญ
ไม่ไหวแล้ว ถ่ายอะไร
ฮะ
ถ่าย
ถ่ายวิดีโอครับ
ลง YouTube เหรอ
ครับผมรู้จักเหรอ
ฮะ
รู้จัก YouTube เหรอ ลง
เฮ้ย
โอ้เหนื่อยพี่เหนื่อย
มาจากไหนเนี่ย
มาจากกรุงเทพครับอันนี้คืออะไร
ผมก็เพิ่งขึ้นมาเนี่ยยังไม่ได้อ่านเลย
โอ้ขึ้นมาก็
โอ้โหมาจากกรุงเทพเลยเหรอ
ครับ วิวสวยมาก
ไกลกว่าพวกเราอีก
หนูอยู่ไหน
หานู่นนู่น
กำแพง
กำแพงเพชร
ครับ เขตขานุ
เจอเจอเด็กกำแพงครับ มาเที่ยวเหมือนกัน
มาสองครั้งแล้วแต่ผมไม่ได้ขึ้น
เหรอ พระพุทธบาทเอียงอยู่ตรงนั้น
เครื่องได้หมดแล้ว
อันนี้ก็คือ
มันเหมือนเจดีย์อะไรเนาะยังไม่เห็นชื่อเลยนะ
ชื่ออะไร วัดป่าบ้านตาด
เป็นอนุสาวรีย์แต่จะบรรจุอะไรไว้ในนี้เนี่ยเนี่ย
อธิอธิษฐานธาตุหลวงปู่มั่น ก็มีธาตุของหลวงปู่มั่นคือกระดูกของหลวงปู่มั่นอยู่
น่าจะรวมอะเนาะ
ใช่
หน่อยสิ การทุบเดี๋ยว
ก็แล้วก็มีผมของหลวงปู่จามครับ ครับ ครับ
อย่าอู้ขึ้นมา
แล้วหลวงพ่อเจสาเจสาส่วนเจสาของหลวงปู่ลีอยู่ข้างบน ก็รวมหลายเกจิอาจารย์หลายองค์ครับ
ขึ้นมาขอพรได้
อืม อัฐิธาตุครูบาผัดครับ โอ้ย หลวงพ่อเงิน วัดบางคลานก็คือส่วนอัฐิธาตุ อันนี้ก็อัฐิธาตุหลวงพ่ออ่ำ ก็มีในนี้ อังคารธาตุส่วน กระดูกส่วนหน้าอกของหลวงปู่จันทา ก็มี รวมเลยหลายๆองค์